เป็นไงครับ คุณผอไก่ครับ
วันนี้ วันนี้ชัดเจนค่ะ ดรคะ ได้แนวคิดในการบริหารน้องๆ
ครับ
แล้วก็เราก็จะได้ยอมรับในความแตกต่างของเขามากขึ้น แล้วก็เป็นข้อของเราด้วยว่าเป็นแง่การทำงานของเราว่าเราอย่า ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็อย่ายึดความคิดตัวเองว่าของเราถูกต้องที่สุด
ครับ
นะคะ แล้วก็มีแนวคิดที่จะทำยังไงให้น้องๆเขาทำงานกับเราแล้วมีความสุข
ใช่
นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ได้ฟังดรวันนี้เนี่ยได้มีแนวคิดว่า วันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปเนี่ย เราคงจะต้องเปิดใจยอมรับในความแตกต่างของบุคลากรว่าเขาจะเป็นดินน้ำลมไฟหรือว่าเป็นเหล็ก นะคะ ว่าเราน่าจะเป็นอะไร
<chuckles> ครับ
ทีนี้กำลังมาวิเคราะห์ตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นภูเขาจริงหรือเปล่าที่ว่าหนักแน่นพอไหมนะคะ
<chuckles>
ที่ว่าเป็นตัว เอส นะคะ หรือว่าชักจะเป็นไฟนะคะ เพราะเป็นคนใจร้อนแต่ที่รบกวนดรค่ะ
อา <chuckles>
อยากจะให้ดรส่ง
ครับ
วงจรที่เมื่อกี้สักครู่นั้น ให้ให้ทาง กลุ่มได้ไหมคะ เรามีการจัดตั้งกลุ่มไหม
ครับ
นะคะ อยากจะขอดรตรงนี้ว่า
ครับอาดีก็ดีนะ
ตัวนี้เป็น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 หัวใจหลักในการดำเนินงานเลยว่าเราจะเลือกใครมาเป็นเลขานุการเรา แล้วก็เราจะเลือกใครที่จะให้เขาไปเป็นกลุ่มที่จะแบ่งงานกันเป็นทีม แล้วเขาจะสามารถสามารถ support ทีมงานให้มีจุดแข็งจุดอ่อนออกมาได้ค่ะ ดรอยากจะได้ตัวนี้ค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ